สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวรองเท้าคู่นี้นะฮะ Vanish Carbon จาก Altra นะครับ รองเท้าคู่นี้ราคา หกพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ราคาก็ถือว่าค่อนข้างสูงเหมือนกันแต่ว่าตัวนี้เป็นรองเท้า super shoe นะครับ มาพร้อมกับเทคโนโลยีที่จัดเต็ม ก็ราคานี้ก็ถือว่าเป็นมาตรฐานไปซะแล้วสำหรับรองเท้า super shoe แบบนี้นะครับ Altra Vanish C คู่นี้นะครับมาพร้อมกับเทคโนโลยีที่น่าสนใจหลายอย่างนะครับ ตามสไตล์ของ Altra หนึ่งเลยก็คือเรื่องของ Zero Drop นะครับ ก็คือ Drop ศูนย์ ให้ความรู้สึกที่เป็นธรรมชาติใส่แล้วมีความมั่นคงเต็มเท้า ให้ความรู้สึกเหมือนกับการวิ่งเท้าเปล่านั่นเองนะครับ เรื่องที่สองที่เป็นจุดขายของค่าย Altra ก็คือเรื่องของหน้าเท้าแบบ Foot Shape นะครับ หน้าเท้าแบบ Foot Shape คืออะไรก็คือหน้าเท้าแบบ มีรูปทรงเป็นธรรมชาติรับกับนิ้วเท้าของมนุษย์นะครับ แล้วก็หน้าเท้ากว้างเนี่ยสามารถใส่ได้สบายนะครับ แต่ด้วยความที่รองเท้าคู่นี้เป็นรองเท้าสายแข่งขันหรือว่า Racing นะครับ ฉะนั้นเรื่องของ Fitting เนี่ยก็จะมีความกระชับอยู่ในระดับหนึ่งเลยทีเดียว Engineer Mesh Upper ถูกใช้กับรองเท้าคู่นี้นะครับ แน่นอนว่า Upper แบบนี้เนี่ยให้การยืดขยายได้ดีนะครับ ระบายอากาศได้ไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับ ผมลองมาแล้วถือว่าใช้งานได้สบายๆเลย เรื่องของรูปทรงต่างๆ สีสัน ตรงนี้ต้องบอกเลยว่าผมชอบมากนะครับ สีสันลงตัวสวยงามนะครับ เรื่องที่เป็นจุดเด่นอื่นๆนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของโฟม อี จี โอ Pro นะครับ หรือว่า Ego Pro ซึ่งเป็นโฟมที่จะถูกใช้ในลายของรองเท้าแข่งขันจากค่าย Altra เท่านั้นนะครับ ถ้าดูตามรูปนี้ก็คือมีชั้นล่างกับชั้นข้างบนนะครับ แทรกไปด้วยแผ่นคาร์บอน ต้องบอกเลยว่าโฟมของรองเท้าคู่นี้เนี่ย เป็นไปตามที่เขาเคลมมาจริงก็คือให้ให้น้ำหนักที่เบานะครับ เพราะว่ารองเท้าคู่นี้ตามสเปคเนี่ยอยู่ที่ สอง ขีดนิดๆเท่านั้นเอง ถือว่ามีน้ำหนักที่เบามากๆนะครับ มีแรงสะท้อนที่ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็วิ่งติดเท้าได้ดีมาก ถือว่าเป็นรองเท้าที่วิ่งสนุกมากๆคู่หนึ่งจากค่าย Altra นะครับ ผมเองเนี่ยเป็นคนที่ชอบ Altra Escalante Laser อยู่แล้ว ผมชอบมากอีกคู่หนึ่งก็คือ Altra Cayenta นะครับ ซึ่งเป็นรองเท้าสายแข่งขันจากทาง Altra นะครับ จนถึงทุกวันนี้ผมก็ยังชอบอยู่ และผมรู้สึกว่า เออถ้ามันมีพัฒนาการในเรื่องของโฟม หรือว่าเทคโนโลยีอะไรบางอย่างที่น่าสนใจเพิ่มขึ้น มันน่าจะทำให้เสน่ห์ของ Altra เนี่ยมีมากขึ้นกว่าเดิมก็ได้ จนมาถึงคู่นี้ผมว่า ทุกอย่างที่ผมคาดหวังที่จะได้เห็นจากค่าย Altra วันนี้มันมาอยู่ในรองเท้าคู่นี้แล้ว และผมรู้สึกว่ามันทำทำได้ พอใจไม่ผิดหวังนะครับ ถึงแม้ว่าทาง Altra จะมาช้าไปสักนิดหนึ่งนะครับ เรื่องของเทคโนโลยีคาร์บอนไฟเบอร์ต้องบอกตรงว่า ผมอาจจะไม่ได้เซอร์ไพรส์อะไรมากนะครับ แต่สิ่งที่ผมรู้สึกประหลาดใจแล้วก็เซอร์ไพรส์ก็คือเจ้าตัว Carbitex ตัวเนี้ยนะครับที่เห็นตัวเนี้ย คือมันเป็นชื่อของบริษัทที่ผลิต เรื่องเรื่องเกี่ยวกับคาร์บอนต่างๆนะครับ ผมก็เลยอยากจะรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเจ้า Carbitex ก็เลยไป search หาข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตนี่แหละไม่ได้มีอะไรนะฮะ ก็พบว่า Carbitex นะครับก็เป็นบริษัทผลิตคาร์บอนนะฮะถ้าผมเข้าใจไม่ผิด แล้วก็ มีการทำงานร่วมกับบริษัทระดับโลกชั้นนำมากมายนะครับ เลื่อนลงมาดูเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Adidas Scott นะฮะ Lake นี่คือบริษัทจักรยานที่ที่ใครปั่นจักรยานก็น่าจะรู้จักสองค่ายนี้เป็นอย่างดีนะครับ ผลิตรองเท้าผลิต เฟรมจักรยาน รวมถึง Mavic ด้วยนี่คือแบรนด์ที่ผมผมชื่นชอบเป็นการส่วนตัวอยู่แล้วนะครับ ผมอาจจะไม่ได้รู้จักทุกแบรนด์นะครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นระดับโลกทั้งนั้นที่มาร่วมงานกับ Carbitex นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจเนี่ยก็ลองมาดูที่เว็บไซต์ของ Carbitex ก็ได้นะครับ โดยที่ carbitex dot com แล้วก็ดูรายละเอียดต่างๆได้ คราวนี้มาดูเรื่องของรองเท้าคู่นี้ครับ Vanish C เนี่ยเขาใช้คาร์บอนที่มีชื่อว่า เอ เอฟ เอ็กซ์ คือบริษัท Carbitex นะครับ ณ ปัจจุบันนะครับ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ ดูจากข้อมูลตรงนี้เนี่ย เขาบอกว่าเทคโนโลยีคาร์บอนของเขาเนี่ยมี สาม แบบนะครับ ก็คือ ซี เอ็กซ์ หก เอ เอฟ เอ็กซ์ แล้วก็ ดี เอฟ เอ็กซ์ นะครับ แต่ว่าเจ้า Vanish C ตัวนี้ใช้เทคโนโลยี เอ เอฟ เอ็กซ์ ซึ่งจุดเด่นของมันก็คือความมั่นคงที่ดี นะเคลื่อนไหวได้รวดเร็ว มีน้ำหนักที่เบานะครับ เพิ่มการป้องกัน ตามสภาพถนนสภาพวิ่งต่างๆครับ และจุดเด่นของมันก็คือ asymmetrical flexible โอ้อ่านยากจริง asymmetrically flexible นะครับ ก็คือคาร์บอนที่ถูกนำมาใส่ในรองเท้าวิ่งลักษณะนี้ เนื่องจากรองเท้าวิ่งเนี่ยมันเป็นรองเท้าที่ต้องเคลื่อนไหวไปทิศทางใดทิศทางหนึ่งเป็นเวลานานๆนะครับ ฉะนั้น ความยืดหยุ่นเนี่ยมันอาจจะต้องการแค่เฉพาะจุดเท่านั้น ไม่จำเป็นจะต้องยืดหยุ่นในทุกทิศทาง ฉะนั้นคาร์บอนที่ถูกนำมาใช้ในรองเท้าคู่นี้ ก็น่าจะต้องมีลักษณะหรือว่าการออกแบบที่เป็นแบบ asymmetrical ไหม อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ อันนี้ผมคาดเดาว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ เมื่อนำมาใช้ในรองเท้าคู่นี้แล้ว บวกกับความที่มันมี rocker shape ในตัวนี้นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นที่ไม่ได้มี ในรองเท้า รุ่นอื่นๆของค่าย Altra เท่าไหร่นะ มันเหมือนจะดุดันนะฮะ แต่ว่าพอไปใช้งานจริงแล้วผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ฝืนให้เราวิ่งไปข้างหน้าแบบผิดธรรมชาติจนเกินไป อาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็น zero drop ด้วยละมั้ง พอผสมผสานกันแล้วรวมๆเนี่ยมันให้ความรู้สึกที่เป็นธรรมชาติตามสไตล์ Altra มากๆ อันนี้เป็นจุดที่ผมชอบนะ feeling ค่อนข้างดี ความกระชับค่อนข้างดีนะครับ คราวนี้มาดูสิ่งที่ผมฝากไว้ให้เพื่อนๆลองพิจารณาแล้วกันว่าจะเหมาะกับเพื่อนๆหรือเปล่านะครับ มีเพื่อนๆหลายคนนะครับได้คอมเมนต์มาว่ารองเท้าคู่นี้มีปัญหาบริเวณข้อเท้าแล้วก็ส้นเท้าหลุดนะครับ ส่วนตัวแล้วผมอาจจะไม่ได้เจอปัญหานี้อย่างชัดเจนเท่าไหร่ เพราะผมรู้สึกว่าบริเวณข้อเท้าของผมแล้วก็ส้นเท้าเนี่ยไม่ได้มีปัญหานะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าการเลือกถุงเท้าของผมเนี่ยผมจะใช้ถุงเท้าวิ่งที่เป็นเฉพาะทาง แล้วก็ถุงเท้าวิ่งส่วนมากที่ผมใช้จะเป็นถุงเท้าที่มีพวกพวกกริบพวกเอ่ออะไรอะเส้นใยที่มันช่วยเพิ่มในเรื่องของความกระชับบริเวณส้นเท้า ฉะนั้นผมเลยคิดว่าตรงนี้ไม่มีปัญหานะครับ แล้วก็สามารถแก้ไขได้ด้วยการผูกเชือกให้มันแน่นขึ้น แต่จุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าผมยังคง มีปัญหามาตลอด แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่ผมได้ลองรองเท้า Altra เนี่ย ถ้ามันมาติดที่จุดเนี้ยมันจะทำให้ผมรู้สึกหงุดหงิดมากเลยก็คือเรื่องของ foot shape นะครับ การดีไซน์ foot shape บริเวณหน้าเท้ารองเท้าคู่นี้ต้องบอกเลยนะว่าดีมากๆสำหรับคนหน้าเท้ากว้าง ดีมากๆสำหรับคนที่ชอบความสบายในการสวมใส่ แต่มันไม่เหมาะมากๆกับคนที่มีนิ้วชี้ยาวๆนะครับ นิ้วชี้เท้ายาวๆไอ้เจ้า foot shape design ตัวเนี้ยมันเป็นหน้าเท้าตัด นะครับ พอคนที่มีนิ้วเท้ายาวเนี่ยปัญหาเดียวเลยก็คือ นิ้วเท้ามันไปชนบริเวณหน้าเท้า fitting ถือว่าทำได้ดีดีมากเลยแหละนะครับ แต่พอเป็นเรื่องของหน้าเท้าแล้วเนี่ย นิ้วเท้าผมชน ผมไม่สามารถวิ่งระยะเกิน สิบ กิโลกับรองเท้าคู่นี้ได้ นะ อันนี้เป็นเรื่องส่วนตัวนะครับ เพื่อนๆก็อาจจะใส่ได้สบายปกติแหละ แต่ผมกลับรู้สึกว่าคนที่มีปัญหานิ้วเท้ายาวอ่ะ น่าจะมีปัญหากับการการดีไซน์ลักษณะของ foot shape แบบเนี้ย แต่เมื่อเทียบกับรุ่นอย่าง Altra Cayenta ตัวเนี้ย ผมก็ไม่รู้ทำไมนะ แต่ว่าคู่นี้มันกลับใส่ได้สบายไม่มีปัญหานะครับ และคู่นี้เป็นคู่ที่ผมใช้ในการทำ พี บี ส่วนตัวของผมในระยะ สิบ เค ด้วยนะครับ ตัวเนี้ย ต่ำกว่า สี่สิบห้า นาทีนะครับ เป็นตัวที่ผมใส่ในงานแข่ง ไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่านะ รู้สึกว่าบริเวณหน้าเท้านะครับ ถึงแม้มันจะเป็น foot shape เหมือนกันเนี่ย ไอตัวเจ้า Cayenta มันเหมือนจะมีความยาวกว่า หรือยังไงไม่รู้อ่ะ มันกลับรู้สึกว่าผมใส่ได้สบายกว่า นะครับ แต่ในขณะที่ พอเป็น Escalante Laser หรือว่ารุ่นอื่นๆเนี่ย ถ้า sizing มันไม่ได้เนี่ย ผมจึงมีปัญหานิ้วเท้าชนตลอด เป็นจุดเดียวที่ผมรู้สึกว่าผมไม่ชอบเป็นการส่วนตัวเท่านั้นเองนะครับ แต่คิดว่าคนส่วนมากน่าจะโอเคกับเรื่องนี้ เอางี้ผมขอสรุปเลยกันนะครับ กับเจ้า Altra Vanish C คู่นี้นะครับ เป็นรองเท้าที่มีพัฒนาการที่ ดีมากคู่หนึ่งเมื่อเทียบกับ Altra รุ่นอื่นๆที่ผ่านมา แต่ติดที่ปัญหานิดเดียวตรงที่คนที่มีนิ้วเท้ายาวๆ แบบผมเนี่ย ก็จะมีปัญหาเรื่องของการชนบริเวณ หน้าเท้านะครับ แล้วก็คนที่มีข้อเท้าเล็กมากๆ ก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของความกระชับบริเวณข้อเท้าแล้วก็ส้นเท้า เท่านั้นเองนะครับ แต่นอกนั้นแล้วผมรู้สึกว่า นี่เป็น รองเท้า Altra ที่น่าลองนะครับ แล้วก็เชียร์ให้สาวก Altra ที่ ชอบชื่นชอบรองเท้า Altra อยู่แล้ว หรือแม้แต่คนที่ไม่เคยใส่ Altra มาก่อน อยากจะลองตัว Racing แบบนี้เลยเนี่ย ตัวนี้ผมก็พูดว่าน่าลองนะ ลองได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องแบบว่าคิดอะไรมากนะครับ ถ้าเกิดเงินไม่ใช่ปัญหาคู่นี้ น่าลองฮะ ทุก pace ทุกระยะ นะครับผม อ่ะ และนี่ก็เป็น รีวิวนะครับ Altra Vanish C นะครับ หรือว่า Vanish Carbon จากค่าย Altra นะครับ ก็ถือว่าน่าสนใจแล้วก็อยากให้เพื่อนๆลองไปติดตามต่อแล้วกันนะครับ วันนี้ผมเต้ย where to run นะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ กับวิดีโอนี้แล้วเดี๋ยวเจอกันวิดีโอหน้าจะเป็นอะไรรอติดตามด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะฮะ แล้วเดี๋ยวเจอกันวิดีโอหน้า สวัสดีครับ